จอนนี่อัดอั้นร่ายยาวพ่อรวยได้ไม่ต้องเทา และอยากให้ลูกๆภูมิใจในตัวพ่อเหมือนกัน วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เป็นเรื่องราวจากใจของนายตำรวจท่านหนึ่ง ที่เล่าให้ลูกๆฟัง แต่เรื่องนี้มันสะท้อนความคิดของสังคมได้ดีเลยแหละ
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่ฟังแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมท่านถึงรู้สึกแบบนั้น
คือคุณพ่อจอนนี่เนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่ได้กังวลอะไรเลยนะ ท่านอยู่ในที่สว่าง การครองตนต้องเป็นแบบอย่างที่ดี คิดดีทำดี ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วปัญหาที่ท่านพูดถึงคืออะไรคะ
ปัญหาคือความคิดของสังคมที่มองว่าตำรวจจะรวยได้ต้องสีเทา ต้องมาจากเงินรีดไถ เงินส่วย หรือบ่อนซะส่วนใหญ่ พอมีตำรวจที่รวยจากทางอื่น มันเลยดูแปลกเท่านั้นเอง
ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะคะ เพราะภาพจำของคนส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆ
คุณพ่อจอนนี่ก็บอกว่าท่านยินดีให้ตรวจสอบเลยนะ ถ้าเกิดความเสียหายท่านก็จะฟ้องกลับเอาให้หนักทุกกรณีเลย แล้วที่ผ่านมาตอนที่ท่านยังรับราชการเนี่ย ท่านถูกตรวจสอบ ถูกร้องเรียนมาตลอด ตรวจจนรำคาญเลยนะ แต่ก็ไม่พบอะไร ภาษีก็เสียให้ประเทศโดยถูกต้องทุกอย่าง
โห โดนตรวจสอบขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วท่านรู้สึกยังไงบ้าง
ท่านเสียใจด้วยนะ ที่เงินภาษีจากหยาดเหงื่อแรงงานของท่านไปพัฒนาประเทศไม่ถูกจุด บางก็ถูกโกงกินภาษีกันมากมายอีก
นี่แสดงว่าท่านเป็นคนขยันและตั้งใจทำมาหากินมากๆเลยนะคะ
ใช่เลย แล้วท่านก็พูดถึงรองสารวัตรที่นครปฐมที่มาร้องเรียนท่านด้วยนะ ท่านบอกว่าน่าอายมากๆ ลูกเมียมันคงน่าอายน่าดู มันไม่รู้หรือไงว่าวันๆพ่อทำอะไรบ้าง หากิน คิดงาน ทำงานแบบไม่หลับไม่นอน สลับกับงานจับโจรในหน้าที่ที่พ่อไม่เคยบกพร่องเลย
แสดงว่าท่านทำงานหนักจริงๆค่ะ
ท่านยังบอกอีกนะว่าไอ้คนนั้นมันทำไม่ได้เหมือนพ่อ มันคงคิดว่าพ่อยศนายดาบต่ำกว่า มันจะใช้สมองในการคิดทำมาหากินและรวยกว่ามันไม่ได้เลยหรือไง มันโง่มากๆ น่าอับอายสิ้นดี
ท่านคงรู้สึกไม่รับความเป็นธรรมที่โดนกล่าวหาแบบนั้น
ท่านยังเปรียบเทียบด้วยนะว่าทำไมไม่ไปตรวจสอบนายตำรวจบางคน หรือนักการเมืองบางคนที่มันไม่มีธุรกิจอะไรเป็นหลักแหล่ง แต่มีเงินเป็น10ล้านร้อยล้าน บินเที่ยวต่างประเทศ กลับกันพ่อมีธุรกิจมากมายที่ชัดเจน ท่านเห็นมันมาร้องเรียนท่าน อายแทนโคตรเหง้าและหน่วยงานที่มันสังกัดเลย
แสดงว่าท่านภูมิใจในเส้นทางของตัวเองมาก และมีเหตุผลรองรับทั้งหมด
ท่านบอกให้ลูกๆภูมิใจนะ ที่มีพ่อที่เป็นข้าราชการชั้นเล็กๆ แต่มันสมองของพ่อเก่งมากๆ จนทำให้พวกข้าราชการตำรวจโง่ๆบางคน อิจฉาพ่อ ร้องเรียนพ่อ ตรวจสอบพ่อ
ค่ะ ฟังแล้วลูกๆท่านคงภูมิใจในตัวคุณพ่อมากๆเลย
คุณพ่อจอนนี่ก็เล่าว่าท่านทำงานหลายอย่างนะ อยู่ในพื้นที่ออนไลน์สาธารณะที่ผู้ติดตามเป็น10ล้านคน เห็นการต่อสู้ชีวิตทำมาหากินของท่านในทุกๆวันที่ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลย ทำงานก็ไม่ได้พักผ่อน ทำจนประสบความสำเร็จทุกอย่าง ประสบความสำเร็จแม้กระทั่งการเป็นตำรวจจับโจรที่มีผลงานมากมาย เป็นที่รักของประชาชน จน FC ต่างอุดหนุนธุรกิจกิจการต่างๆ ของท่านที่ทำมาทุกอย่างเลย
นี่คือแบบอย่างของตำรวจน้ำดีเลยนะคะ
ใช่เลย ท่านบอกว่าท่านนี่แหละคือแบบอย่างที่ดีของตำรวจไทย ลูกรัก ผลงานจับโจรท่านก็ทำ หากินสุจริต ไม่เคยรีดไถ มีเงินก็มาช่วยเหลือสังคม เติมน้ำมันจับโจรเอง ค่าสายข่าวก็จ่ายเอง
สุดยอดเลยค่ะ นี่ถ้าคนคิดเป็นควรเอาท่านไปสอนในโรงเรียนตำรวจเลยนะคะ
ท่านก็คิดแบบนั้นแหละนะ ว่าหากคนคิดเป็นควรเอาท่านไปสอนในโรงเรียนตำรวจ เพื่อผลิตตำรวจรุ่นใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตบนสังคมยุคนี้เสียด้วยซ้ำ
เรื่องราวของคุณพ่อจอนนี่ทำให้เราได้เห็นมุมมองที่ต่างออกไปจริง ๆ ค่ะ
สุดท้ายท่านก็บอกให้ลูกๆ ภูมิใจ และนำวิธีคิด วิธีครองตน ครองคน ครองงานของพ่อไปใช้นะ แล้วก็ให้จำคำสอนพ่ออีกอย่างนะว่า เกิดเป็นคนมองคนให้เป็นคน และอย่าเป็นคนมีความคิดแบบหัวควาย
คำสอนนี้คมมากเลยค่ะ
ใช่เลย ท่านยังทิ้งท้ายด้วยนะว่า คนส่วนใหญ่ทั้งประเทศเขารักพ่อ ยกเว้นพวกอิจฉาพ่อเท่านั้นเอง
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ และทำให้เราได้เห็นแง่คิดดีๆ จากการทำงานและการใช้ชีวิตของตำรวจท่านหนึ่งจริง ๆ ค่ะ
ครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้หลายคนได้ฉุกคิดอะไรบางอย่างนะครับ